นี่มันคืออะไร ทำไมคนเยอะจังเลย เขาเข้าไปทำอะไร เขายืนดูอะไรอ่ะ เป็นฐาน ถ้าพระจันทร์ เต็มฟ้านี่มันน่าจะสวยมากเลย เห็นไหม มันแค่ครึ่งเสี้ยว นี่ของสวิตเหรอ ดีค่ะ ได้เวลาออกไปทานอาหารค่ำเมนูวันอาหารค่ำวันนี้ของเราจะเป็นอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทานอะไรค่ะ นอนเพิ่งตื่นนะคะ หลังจากที่เดินมาทั้งวันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นไฟอัตโนมัติ น่ากลัวมากเลย ถ้าไฟไม่เปิดนี่มันก็มืดตื้อๆที่อยู่ของเรานะคะ เราอยู่หลังร้านอาหาร บรรยากาศหนึ่งทุ่มนะคะ ผู้คนออกมาหากินตรงนั้นไง นึกว่าป๋าจะไปขโมยดอกไม้เขา ออกมาหากินข้าว ตลาดนะคะ ตลาด เราไม่ได้มาเดินเมื่อกี้ อ้าว ผู้ชายอาหารเราเข้ามาในซอยนะคะ สเต็กที่มีชื่อ ไกด์นำทางของเราไปค่ะ นี่เลยนะคะ ร้านสเต็กมูโค มูโค ร้านที่เราเลือกมาทานนะคะ เป็นสเต็กนะคะ เราก็สั่งสเต็กคนละชิ้นค่ะ ก็ถาถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนเมนูขนมหวานเราเลือกที่จะออกไปหาร้านข้างนอกค่ะ
เราจะทำตรงนี้ก่อนเห็นไหมมีย่างอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ ตอนเรามาคนไม่เยอะนะคะ ตอนนี้คนเต็มเลย เมื่อกี้มาคนยังไม่เยอะ เมื่อคืนมาคนก็ไม่เยอะ ตอนนี้คนเต็มเลยนะคะ <coughs> เขาจะไปหาของกิน ออกจากเนื้อสเต็กแล้ว <coughs> ยังจะกินอีก ไงป๋าทำไม คนต่อคิวเยอะทำไมจะไม่ผ่าน ขนมปังโคตรใหญ่เลยป๋าก็ต้องกินตัวนี้ ว่าไง <laughs> เขาก็มีร้านอาหารเยอะแยะ โอ้มีไก่ด้วยป๋า
นี่คาโมโปโลอยู่นู่น่
มีไก มีขาหมูพะโล้ฮัลโหล
นี่คาโมโปโลอยู่นี่
เอารอ
แต่ว่ามันมันคงจะไม่อร่อยละเพราะจะดูสีน้ำสิ
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเอมาไงนะคะ ซุ้มอาหารต่างๆ
นี่แก หวาน
พรุ่งนี้เรา
ต้นเสือแม่งใหญ่ชิบหายเลย
เออว่ะ ป๋าจะกินเผือกสาไข่ โอ้โห
ได้อันนั้นก็กินไม่ได้
เหรอป๋าจะกินตัวนี้นะคะ โอ้มันน่ากินอ่ะ โอ้
จะซื้อกับอัน
โอเค อาหารต่างๆนี่อ่ะคนขายน่ากลัวป๋าต้องกินตัวนี้ นี่เลยหมูย่างทำไมไม่กินหมูย่าง เรารู้แล้วเรามาซื้อกับข้าวที่นี่ โอ้ยมีไส้กรอกใหญ่มาก นี่อ่ะมีแต่ขาหมูทั้งนั้นเลยป๋า อาหารก็เหมือนเหมือนกัน ขาหมูพะโล้ เนี่ย โอ้ มีช้อนด้วย มีสดๆเลยนะคะ โน่น ออกจากร้านอาหารมาแล้วก็เดินตลาดโต้รุ่งนะคะ ก็มีของขายหลายอย่างเป็นซุ้มค่ะ เป็นซุ้มอาหารซุ้มขายของนะ อาหารแต่ละอย่างก็คล้ายๆกันค่ะ ไม่มีอะไรว้าวเท่าไหร่เท่าขานะคะ ใช้ช็อกโกแลต
จะเห็นร้านนี้ไหมคนต่อสิบคน
ร้านไหน
ร้านนี้ไม่มีคนต่อ
เออ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ซุปต่างๆ มีข้าวต้มด้วยป๋ามีโจ๊กด้วย นี่โจ๊กหรือเปล่า เป็นหม้ออย่างนี้นะ เป็นร้านอาหารที่เราเดินเมื่อคืนนะคะ เต็มฟ้านี่มันน่าจะสวยมากเลย เห็นไหมมันแค่ครึ่งเสี้ยว
นี่มันเป็นของสวีท
นี่ของสวิตเหรอ ยาวมากเลยนะคะ ไม่รู้เขาต่ออะไร ฮะ ไม่รู้ น่าจะ big wave อะไรสักอย่างฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ถามเข้ามาแล้วก็ทำไม่รู้ปั๊บเปิดเปิดเปิด big wave คืออะไร ไม่เข้าใจคลื่นใหญ่เหรอ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวก็มี ร้านที่เราจะไปดื่มอ่ะ มี ซอยนั้นอ่ะ ที่เราเห็นเมื่อคืนอ่ะป๋ากลัวทำไม เราเข้าซอยนู้นออกหน้าว่าจะไปกิน เค เอฟ ซี อีก มีเด็กเรียกแขกด้วยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกเราเข้าตรงไหนนะคะ เราหาของหวานนะคะ ไม่ใช่เรานะคะป๋าต้องการของหวาน
เจ้ามากับข่อยนะเจ้าจะเชื่อจะนี้เพราะว่าข่อย
พอทานอาหารเสร็จก็มาต่อด้วยขนมหวานค่ะ นี่คือร้านที่เราให้ใช้บริการนะคะ นี่มันคืออะไร ทำไมคนเยอะจังเลย เขาเข้าไปทำอะไร เขายืนดูอะไรอ่ะ เป็นฐานทัพ อ๋อ เดินเดินขึ้นไปชมวิว ก็มีการแสดงด้วยป๋า <coughs> ต่อคิวนะคะ เขาจะเข้าไปตอนกลางคืนเพื่ออะไร ป๋าเข้าไปเช็คหน่อยสิ ไปต่อคิวหน่อย
No.
ทำไมต้องไปกลางคืน ที่นี่คาดว่าค่าไฟแพงนะ ซอยไหนก็มืดตื้อๆไม่มีไฟทางเลย มีแต่ซอยไฟนี้ เดินอยู่ประมาณกี่กิโลได้ห้าหกกิโลนะคะ หลังจากทานอาหาร ทีนี้ได้เวลาบรรทมแล้วค่ะ อุ้ย
นี่ค่ะ
เอา เราแกล้งนะคะ เรากะจะให้ป๋า เปิดประตูให้ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ หอมปากหอมคอสี่ทุ่มครึ่งแล้ว ห้องเราแบบว่าเงียบมากเลย
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.